สวัสดีครับ วันนี้นะครับทางบริษัท Time แอคเซส โซลูชั่น นะครับจะมานำเสนอเกี่ยวกับการติดตั้งนะครับรุ่น TP800 ตัวนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับ TP800 ตัวนี้นะครับเมื่อลูกค้าได้ไปนะครับจะมีขาตั้งให้ 1 ชุดนะครับเผื่อลูกค้าไม่ได้ต้องการติดตั้งกับกำแพง ภายในกล่องนะครับจะมีเครื่องสแกน 1 เครื่องนะครับพร้อมกับเพจยึดด้านหลังเพจตัวนี้จะใช้สำหรับในการติดตั้งยึดกับกำแพงนะครับ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์หรือปลั๊กไฟนะครับตัวนี้นะครับเพื่อให้ทำการต่อปลั๊กไฟในการใช้งานนะครับ หนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะมีถุงนะครับถุงตัวนี้นะครับจะมีน็อตมาให้สำหรับยึดติดตั้งกับกำแพงนะครับแล้วก็จะมีน็อตยึด ใต้เครื่องด้วยนะครับตัวสีดำนะครับ แถมในกรณีถ้าลูกค้าอยากจะตั้งโต๊ะเราแถมขาตั้งตัวนี้ให้ด้วยนะครับ ขาตั้งตัวนี้ใช้ยังไงวิธีใช้งานนะครับของขาตั้งตัวนี้หนึ่งเลยลูกค้านำเครื่องมาแบบนี้ นะครับสังเกตนะครับด้านหลังจะมีแง่งแบบนี้ให้ลูกค้าเสียบเข้าไป นะครับเสร็จแล้วก็ดันมันเข้ามาแบบนี้จะตั้งได้ในรูปแบบอย่างนี้นะครับ สามารถยึดน็อตที่ข้างใต้ได้เลยนะครับจะตั้งแบบนี้ นะครับในกรณีถ้าลูกค้าจะเสียบปลั๊กเปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก็คือปลั๊กตัวนี้ นะครับลูกค้านำมาเสียบที่ตูดตรงนี้ได้เลยจะมีรูกลมๆตรงนี้เสียบเข้าไป นะครับแล้วก็นำตัวนี้มาเสียบกับปลั๊กนะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กให้ดู นะครับ แต่ยังไม่ติดนะครับต้องทำการกดเปิดเครื่องที่ปุ่มนี้ก่อน จะมีไฟโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับคือเป็นการเปิดเครื่องนะครับ เมื่อเครื่องเปิดติดขึ้นมานะครับจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับสามารถกดเข้าเมนูกดออกกดอะไรสแกนได้ปกตินะครับทำการใช้งานได้เลยนะครับเครื่องสแกนตัวนี้นะครับข้อดีอย่างหนึ่งของมันนะครับคืออันนี้ผมไม่ได้เสียบปลั๊กแล้วนะ จะยกตัวอย่างว่าในกรณีสมมุติว่าถ้าไฟดับนะครับเครื่องสแกนจะมีแบตเตอรี่สำรองนะครับลูกค้าสามารถยังใช้งานได้อยู่นะครับในระหว่างที่ว่าไฟดับนะครับ ส่วนในกรณีถ้าลูกค้าต้องการยึดติดผนังนะครับเดี๋ยวผมจะลองสาธิตวิธีการติดผนังให้ดูนะครับ ให้ลูกค้านะครับวัดความสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ130เซนหรือที่ลูกค้าต้องการนะครับในระดับการวางนิ้ว จะมีสังเกตนะครับจะมีรูน็อตตรงนี้นะครับให้ลูกค้าทำการ mark และเจาะรูยึดได้เลยนะครับหลังจากลูกค้ายึดแผ่นเพจตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ตัวเครื่องสแกนนะครับให้นำมาใส่นะครับก็คือจะมีตัวนี้เหมือนกันมีแง่งตัวนี้นะครับเมื่อตัวนี้ติดแล้วนะครับให้ลูกค้าใส่แบบนี้เอียงเครื่องแบบนี้นะครับ ลงมานะครับอาจจะอยู่ลักษณะนี้แล้วกดเครื่องเข้าไป นะครับแล้วก็ขันน็อตข้างใต้ตัวนี้นะครับเครื่องจะยึดติดอยู่ประมาณนี้ นะครับผมอันนี้คือวิธีการยึดเครื่องติดกับผนังนะครับ